สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้นะคะแม่นุกให้ไฝกลับบ้านนะคะ คุณหมอบอกว่าวันนี้นะคะ วันนี้คุณหมอจะหยุดวันแม่นะคะ คุณหมอจะหยุดจะปิดร้านจะปิดโรงพยาบาลตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะ แล้วแม่ไฝก็เป็นเฉานะคะ เป็นเฉาเหมือนคิดถึงบ้านแม่นุกเลยตัดสินใจเอาไฝกลับมาบ้านนะคะ ให้ไฝมาอยู่ที่บ้านก่อน ไฝจะมีปัญหาตรงที่ไฝไม่ยอมกลืนอาหาร ไม่ยอมกลืนน้ำให้น้ำเกลือ มันก็ไม่เหมือนกินอาหารลงไปในท้องนะคะ แม่นุกก็ใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ บรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะ ฝนก็ตกได้ตกดีนะคะ ดีที่พาแม่ไฝกลับมาถึงบ้านแล้วฝนค่อยตกนะคะ เมื่อวานนี้ แม่นุกก็เมื่อวานนี้ยุ่งมากนะคะ ไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ จะไปไหนก็ไม่ได้ไปนะคะ เมื่อวานนี้จะไปซ่อมแว่นก็ไม่ได้ไปนะคะ พอฝนหยุดแม่นุกก็ถูพื้นให้เด็กๆได้นอนเล่นกันช่วงเย็นนะคะ ช่วงเย็น เรื่องของไฝนั้นนะคะแม่นุกกราบขอบพระคุณทุกความเมตตาด้วยนะคะ ไฝเมื่อเช้านี้นะคะเมื่อคืนนุกลืมตั้งนาฬิกาปลุกนะคะ แล้วนุกก็ตื่น6 โมงกับปรากฏว่าไม่ทันอะไรสักอย่างแม่นุกรีบมากนะคะ อันนี้ก็ ช่วงเมื่อวาน ช่วงเช้า ประกอบกรงที่คุณน้า ซื้อให้น้องเมตตานะคะกราบขอบพระคุณคุณน้าเป็นอย่างสูงนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ เสร็จแล้วเอากรงเข้ามาให้แล้วนะคะ เมตตาอยู่สบายมากๆเลยนะคะ อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะคะว่าแม่นุกทำคลิปเสียงที่โรงเรียน เมื่อเช้านี้แม่นุกรีบมากเลย เพราะว่าตื่น6 โมงเช้านี้ไม่ทันแน่นอน ลืมตั้งนาฬิกาปลุกนะคะ แม่นุกดูอาการของไฝเมื่อเช้านี้ ไฝดูซึมกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะคะแม่นุกไม่สบายใจเลยนะคะ ช่วงนี้บรรยากาศก็เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดเดี๋ยวอะไรต่างๆนานานะคะ กรงอันเก่าก็เอาล้างมาเก็บไว้ใช้ในบ้านนะคะ ไว้กักบริเวณเหมียวเล็กแล้วก็อิงฟ้าเวลาปล่อยน้องออกมาเล่นนะคะ ไฝ ตอนนี้ทำงานอยู่แม่นุกก็ใจไม่ดีนะคะ ไฝดูไม่ดีเลยนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ แม่นุกทำใจไว้เผื่ออยู่นะคะแม่นุกก็แจ้งทุกท่านไว้ก่อนนะคะ เผื่อเที่ยงนี้แม่นุกจะกลับไปดูไฟอีกนะคะ รอเวลาเที่ยงก่อนนะคะ ทั้งทำงานทั้งใจไม่ดีนะคะ เป็นห่วงไฟ เดี๋ยวเที่ยงแม่นุกจะเข้าไปดูไฟอีกนะคะ พักเที่ยง1 ชั่วโมงนะคะแม่นุกมาแจ้งเพื่อทราบนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาเลยจริงๆค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ไฝขอบพระคุณทุกความเมตตานะคะ ที่เมตตาไฝ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ